เฮามาใช้ชีวิตในเมืองกรุงซี้ล่ะพี่น้อง มาทำงานทำการ พากันอยู่ ทำการทำงานดูแลจั่งซี้ล่ะจ้า การทำงานของชีวิตภารโรง ชีวิตนักการภารโรง รดน้ำต้นไม้ยามมื้อแลง เปิดเทอมวันแรกมื้อนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ตรงนั้นก็จะเป็นฐานพระ ด้านหลังฐานพระก็จะเป็นห้องประชุม ตรงนี้ก็สิเป็นโดม เวลาจัดการจัดงานก็จะ ส่วนมากก็จะจัดตรงนี้ แล้วก็เทิงบนหอประชุม ตรงนี้ก็จะเป็นเวที สำหรับกิจกรรมของเด็กๆ และคุณครู มันก็จะเป็นหน้าเสาธง สวัสดีจ้า ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ชีวิตการทำงาน ขอให้มีการมีงานเฮ็ดก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ในการทำงานในเมืองกรุง เมืองหลวงใหญ่
อยู่ในเมืองกรุง ได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้วล่ะ
ครับ สาวร้อยเอ็ด
ปลอดภัย อยู่ในสถานที่ปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาชมการทำงานของนักการภารโรง จากบ้านนอกทางร้อยเอ็ดมาทำการทำงานในกรุงเทพฯ คุณสามี ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ